วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน วันที่หนึ่งกุมภา แล้วก็วันนี้หลวงพ่อนัด พระที่เกี่ยวข้อง ก็คงจะพูดเกี่ยวกับ บ่ายสองโมง นัด ถวายพระพุทธรูป วัดหลุบเรา แต่ทีนี้ก็พวกเราก็ไม่เกี่ยวหรอกมีแต่เจ้าภาพ ไม่กี่คน มา จัดทำพิธีถวาย แล้วพวกเรายังค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้คือเจ้าภาพถวาย มาใน ครอบครัวของท่านมาจากกรุงเทพ พวกเราก็ จะประชุมหารือกัน คงจะอีกสัก วันที่ห้าที่หกมั้ง <coughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานพระเณร ในวัดของพวกเราคณะสัตยาญาติโยม ที่หลวงพ่อได้พูดกล่าวได้กล่าวไว้ว่า วัน มาฆบูชา คงจะเป็นคงจะตรงกับวันที่ยี่สิบสอง เป็นวันทำบุญรวมญาติของพวกเรา เราหลวงพ่อก็จะพยายามถ้าไม่ลืมก็จะพยายาม บอกกล่าว ทุก อาจจะเป็นทุกวันพระ หรือทุกวันอาทิตย์เพราะมันใกล้เข้ามาแล้ว ก็ให้พวกพระพวกเรานะช่วยๆกันดู ทางในวัด ที่กุฏิหลังไหน ตรงไหนที่ยัง ขาดตกบกพร่องอยู่ก็ให้ช่วยๆกันคิดนะช่วยกันทำ แต่ก็คงจะไม่มีอะไรงานก็คงจะไม่ อะไรมากเพียงแต่ ศรัทธาญาติโยมเข้ามาแล้วก็คงจะ ถึงวันนั้นแล้วก็คงจะมารวม รวมกันร่วมกัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณของวัด ตลอดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของใครของเรา มารวมกันทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณ ที่ให้ผู้ที่เข้ามา ช่วยเหลือวัดของเรา ตั้งแต่ริเริ่มก่อสร้างวัดขึ้นมาตั้งแต่ปีสองสามจนมาถึง ห้าเก้าเป็นเวลากี่ปี ผู้ที่ร่วมเหล่านั้นทั้งทุนทรัพย์ด้วยทั้งกำลังกาย ทั้งกำลังความคิด ที่คิดช่วยกัน ก็มีมากหลายระดับ ต่างก็ร่งโรยไปตามอายุสังขาร เกิดแก่เจ็บตาย พวกเราอยู่เบื้องหลังก็ได้รับความสะดวกสบาย อย่าง พวกเราได้อยู่เดียวเนี่ยแหละ ก็ด้วยกำลัง ทรัพย์กำลังความคิดกำลังกายที่เสียสละ สร้างวัดของเราเพราะนั้นเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วพวกเราก็ไม่มั่นใจ ว่าดวงวิญญาณท่านเหล่านั้น จะไปสิงสถิตอยู่ณถิ่นใดที่ใด พวกเราอยู่เบื้องหลังเออเอานิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ทำพิธีเป็นกิจจลักษณะสักครั้งหนึ่ง ในปีหนึ่ง หลวงพ่อก็เลยกำหนดเป็นวันมาฆบูชาเพราะเป็นวันหยุด ราชการอยู่แล้วแล้วก็เป็นวัน สำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันประกาศรัฐธรรมนูญพระสงฆ์ด้วย ก็ให้พวกเรามาพร้อมกัน ตอนเช้าก็ทำไหว้พระรับศีล จากนั้นก็ได้กล่าวคำถวายทาน อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะพวกเราเกิดมาในโลก วัฏฏะสงสาร ใบนี้เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดกัน บางทีก็ไม่คาดคิด ตั้งที่สร้างบุญสร้างกุศลมานมนาน แต่โค้งสุดท้าย จิตอกุศล คิดไปในทางที่ไม่ดี อารมณ์โมโหโกรธาโกรธโลภโกรธหลง ติดจิตใจไปข้องแวะกับทางอกุศล มันก็ต้องไปสู่ทางอกุศลก่อน จากนั้นเมื่อพ้นจุดนั้นแล้ว จึงค่อย ไปทางกุศลได้ อันนี้ในหลักของพุทธศาสนา ที่ท่านได้ตรัสได้พูดไว้ทั้งหมด เพราะนั้นคน โบราณ คนโบราณ เขาจึงสอนต่อๆกันมา ก่อนที่จะ จากไปก่อนที่จะตาย ท่านจึงบอกสอนกัน ให้ระลึกถึงคุณงามความดีเนอะให้ระลึกถึงบุญกุศลเนอะ ให้ระลึกพุทโธพุทโธไว้ในใจเนอะ การเป็นการกล่าวเตือน ให้มีสติสัมปชัญญะนะ ถ้าว่าเราคิดไปในทางที่ไม่ดีในโค้งสุดท้ายนะ เราอาจจะไปทางอกุศลได้ง่ายๆเพราะนั้นท่านจึงให้คิด สั่งสมบุญกุศล ให้คิดไปในทางกุศล แต่บางคนนะสินะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลสักทีไม่รู้จะคิดถึงอะไรนะ มีแต่คิดถึงแต่ความชั่วตัวเองได้ได้กระทำเอาไว้ มันก็ไปทางชั่วเลยสิเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำคุณงามความดี เพราะนั้นให้พวกเราศึกษา แล้วก็ปฏิบัติ สั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจเอาไว้ ในเมื่อโค้งสุดท้าย เราก็จะได้รำลึกถึง บุญกุศลรำลึกถึงคุณงามความดีที่พวกเราได้ สั่งสมอบรมมาทั้งชีวิตนะ แล้วก็บุญกุศลที่เราได้คิด ได้รำลึกถึง ก็เป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน เราไปสู่ความสุขความเจริญ เพราะว่า ในขณะที่เรา โค้งสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามรวบรวม ทุนทรัพย์เงินคำทรัพย์สมบัติใส่กระเป๋าที่เราจะเดินทาง แต่พวกเราไม่ได้เตรียม การเอาไว้ไม่ได้สมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เราก็ไม่ได้คิด สั่งสมคุณงามความดีไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเหมือนกับคน เกิดขึ้นมาแล้วนะ มีแต่เที่ยวมีแต่เตร มีแต่สนุกสนานกินเหล้าเมายาสมเลเทเมาไปเรื่อย ไม่ได้เก็บหอมรอมริบ พอมาโค้งสุดท้ายเราจะทำยังไง เมื่อเฒ่าแก่ชรา เราจะพึ่งพาอาศัยอะไร เพราะเราไม่ได้เก็บหอมรอมริบแต่สมัยเมื่อน้อยนม นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเราก็ควรจะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ ให้เชื่อในธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้เชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่นว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นรกสวรรค์มี ถ้าว่าใครทำดี คนนั้นได้ดีใครทำชั่วคนนั้นก็ชั่วตกนรก ไม่ใช่แต่ตกนรกแต่ในเมืองผีนะ คนทำชั่วในการเป็นมนุษย์นี่ก็เถอะนะ เออการทำชั่วในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ขณะนี้นะ ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันโมโหโกธาขึ้นมา เออ ทำความชั่วขึ้นมาเอาค้อนเอามีดไล่ฟัน ขึ้นมาเลยสิ ก็ก็ต้องจับเข้าคุกทันทีเพราะคนชั่วนะ นี่ก็เหมือนกันนะความชั่วปรโลกเช่นเดียวกันนั่นแหละ ถ้าใครทำความชั่วใน เป็นมนุษย์ ตายไปแล้วก็ความชั่วเท่านั้นแหละจะเข้าไปเป็นเพื่อนสอง เคียงคู่เราพาไปตกนรกพาไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานเพราะอะไรเพราะ การทำความชั่วของเรา ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีก็จะพาไปสู่ความสุขความเจริญ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ บัณฑิตนักปราชญ์ท่านสอนเอาไว้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้พวกเราในฐานะลูกหลานทั้งหลายให้ฟังให้ศึกษา และก็ให้สังเกต ให้สังเกตให้ฟังให้ศึกษา จากนั้นก็ให้ลงมือประพฤติปฏิบัติ พวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเอง คนที่ ทำคุณงามความดีมากมายแต่โค้งสุดท้ายระลึกถึงความชั่วตัวเอง ไปตกนรกก็มีนะ ในครั้งพระพุทธเจ้า ในครั้งพระพุทธเจ้า พอตัวเองทำความชั่วแล้วคิดอยู่ในใจ วิตกกังวล กลัวพระพุทธเจ้ากลัวพระอรหันต์ ผู้มีญาณทัศนะท่านจะรู้ท่านก็รู้อยู่แล้วแหละตัวเองทำความชั่วเนี่ย แต่ กรรมแต่ตัวเอง สั่งสมบุญกุศลมากมาย แต่ในใจมันหด หดหูห่อเหี่ยว ในเรื่องทำความชั่วของตนเอง จากนั้นก็ตาย พอตายในขณะที่หดหูห่อเหี่ยวนั่นแหละพอระลึกถึงความชั่วของตนเองที่ได้กระทำไว้ พอตายไปตกนรกนะ ไปตกนรก ไปเหยียบอยู่ แผ่นทองแดงแผ่นทองแดง หุ้มเคียงข้อเท้ากันนะตกนรก <laughs> ตึงตึงกระดับขยับไปที่ไหนไม่ได้ตกนรกทองแดง ทองแดงแผ่นทองแดงหุ้ม ข้อเท้า ส่วน พระสวามี ไปกราบพระพุทธเจ้า ไปที่ใดพระพุทธเจ้าก็บันดาลให้ลืม เพราะว่า ถ้าว่าไปถามว่า เออ เมียของข้าเนี่ย ข้าพระองค์เนี่ยตายไปแล้วเนี่ยไปไปที่ไหน ถ้าพระพุทธองค์บอกว่าตกนรกนั่น ทำไมตกนรกเป็นเรื่องยาวเลยท่านเนี่ย เป็นเรื่องยาวพระองค์ก็บันดาลให้ลืม ไปครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ไปตกนรกอยู่เจ็ดวันฮะ พอวันที่เจ็ดพระพุทธเจ้าคลายฤทธิ์ ท่านก็ไปกราบพระพุทธเจ้าบอกว่า เออเมียของข้าเนี่ย แฟนของข้าเนี่ย ตายไปแล้วไปไปที่ไหนพระเจ้าข้า ไปสู่สวรรค์แล้วนะ พระองค์บอกไปสู่สวรรค์แล้วโอ้ก็ดีใจ แต่ว่าตอนตกนรกพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกนะ เพราะอะไรเพราะ เขาทำความชั่วเขาคิดในทางที่ชั่ว ไปตกนรกซะก่อนเจ็ดวันนะ จากนั้นพอระลึกถึง คุณงามความดี พอตายไปแล้วปุ๊บขึ้นไปสู่สวรรค์ออกจากนรกไปสู่สวรรค์เลย นี่แหละ อันนี้คือความเป็นไปได้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกท่านตรัสท่านบอกกล่าวไว้อย่างนั้น เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะก่อนที่จะ ถึงจุดนั้นท่านจึงให้ฝึกหัดเรื่องภาวนาเอาไว้ ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ฝึกหัดภาวนาทางด้านจิตใจเอาไว้ ในโค้งสุดท้ายอย่างนั้นให้ระลึกถึงคุณงามความดีความชั่วเอาเถอะมันผ่านไปแล้ว มันดีมันก็ดีไปแล้วมันชั่วมันก็ชั่วไปแล้วอย่าไปคิดถึงมัน ถ้าคิดถึงมันจิตใจห่อเหี่ยว จิตใจ มีความทุกข์นะนะอนนรกนะเป็นทางไปแต่ถ้าเรา จะทำยังไงได้มันที่มัน มันทำมันชั่วมันก็ชั่วมาแล้วในอดีต แต่สมัยเราเป็นเด็กบางทีเราก็ทำไป โดยที่ไม่ได้ ตั้งใจบ้างทำไม่รู้เพราะไม่รู้เป็นส่วนมาก แต่เมื่อทำไปแล้วนะ กรรมตัวนั้นไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีติดอยู่ แต่เอาเถอะจะทำยังไงได้เมื่อทำกรรมไปแล้ว เราก็ยอมรับว่าเราทำที่ไม่ดี แต่เราจะไปคิด วิตกกังวลจะในเรื่องนั้นไม่ได้เราต้องคิดถึงคุณงามความดีเรา คุณงามความดีของเราที่ทำไว้ก็มากมายมหาศาลไม่ใช่เหรอ เราก็ต้องระลึกถึงคุณงามความดีของเรา นี่แหละ บุญคุณงามความดีของเราจะเข้ามา ประคับประคอง ในช่วงที่เราคิดความดีเพราะนั้นท่านว่า ความชั่วที่มันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วดีมันก็ดีมันแล้วชั่วมันก็ชั่วมาแล้ว แต่จะไปคิดถึงมันคิดถึงคุณงามความดีแล้วก็ตั้งต้นใหม่ ข้าพเจ้าจะทำดีเท่านั้นข้าพเจ้าจะสร้างบุญสร้างกุศลเท่านั้น สิ่งที่มันชั่วข้าพเจ้าจะไม่คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ในเมื่อข้าพเจ้ารู้แล้วความชั่วเนี่ย ทำให้ตนเองเดือดร้อนเป็นมนุษย์นี่ก็เถอะนะ ถ้าทำชั่วลงไปพูดชั่วลงไปนะ ขนาดพูดชั่วลงไปเขาก็ยังจับเข้าคุกไม่รู้เท่าไรแต่เท่าไรเดี๋ยวนี้นะ คนที่พูดชั่วไปด่าคนอื่นดูถูกปามาสคนอื่น คนที่ทำความชั่วนะ ก็เหมือนกัน ติดคุกติดตารางมา มากต่อมาก จนจะล้นคุกอยู่แล้วเพราะความชั่วนะ ก็ไม่ได้ยินว่าคนไหนทำคุณงามความดีแล้วจับไปขังคุกไม่มีมีแต่เชิดชูบูชา เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลายประกอบคุณงามความดี อยู่ณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้นแหละถ้าประกอบคุณงามความดีนะ ถ้าสั่งทำสิ่งที่มันชั่วแล้ว อยู่ที่ไหนก็เดือดร้อน ถึงใครจะไม่รู้ ว่าเราทำแต่เรารู้ว่าเราเราเราทำนะ เราก็มีความทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะจิตใจเศร้าหมอง เพราะนั้นความชั่วจะทำซะเลยดีกว่า ให้ทำแต่คุณงามความดี นี่แหละวันที่ วันมาฆบูชาตรงกับวันที่ยี่สิบสองนะ ให้พวกเราสังเกตสังเกตนั่นเป็นวันทำบุญของพวกเราวันหนึ่งนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานพระเณร ถ้าต่อนนี้ไป พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะ สัพพะโร คาวินิมุตโต สั
พ
พ
สันตาประวัติโต สัพพเวรมติ กันโต นิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส
สั
ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภาวะ
อภิวันทนาสี
เลส
ส
นิ
นิ
จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ยัสสะสัทธาตถากเต
อาจาลาสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชุภูตัญจะดัสนัง อาดาลิโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธันจะสีรัญจาปาสาดังธรรมดัสนัง อานุยุนเจตเมธาวีสารังบุทธานาสาสนันติ
ภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภวันตุเต